เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ครับ ผมท่านได้รับมอบหมายจากท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3นะฮะท่านพลตำรวจโทพูนทรัพย์นะฮะให้มา ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของท่านในการที่ประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสารนะฮะ ในเรื่องของผลงานการปฏิบัติหน้าที่นะตามนโยบายของรัฐบาล ตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ และตามนโยบายของท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งรับผิดชอบด้านการยาเสพติดนะฮะ ซึ่งท่านได้กำชับมาอยู่เสมอว่านะในช่วงนี้นะในการปฏิบัตินะตั้งแต่2 วันที่ผ่านมาเมื่อวานซืนเมื่อวานจนกระทั่งถึงวันนี้นะฮะ ในส่วนของ ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีนำโดยท่านผู้บังคับการนะครับพลตำรวจตรีรณกรนะ ได้วางแผนร่วมกันกับท่านรองผู้การและท่านผู้กำกับหมู่งานสืบสวนสอบสวน จนกระทั่งสามารถจับกุมนะผู้ต้องหาได้จำนวน2 รายนะ พร้อมกับของกลางซึ่งปรากฏอยู่ตรงหน้านะส่วนรายละเอียดทั้งหมดนะผมจะขออนุญาตให้ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีได้เป็นผู้นะมาเล่าให้ ใช้ความรู้วิทยาที่มีอยู่นะมาทำไม่ถูกทาง นะมาทำเป็นปืนไทยประดิษฐ์ซะ พวกนี้ยังสังเกตนะจะมีหลังอ่อนอยู่ เพื่อที่จะ ช่วยในการที่จะทำให้ ยิงง่ายขึ้นนะแต่ว่าแรงดีคอยเนี่ยพวกนี้ นะที่เขาให้ข้อมูลกับเราเนี่ยนะมันตรงความเป็นจริงหรือไม่นะ กำลังเช็คอยู่ครับเช็คให้รอบ ให้ถี่ถ้วนให้รอบคอบครับทำการหยิบขึ้นมาดูนะ
ครับผมครับ
ท่านว่าที่ผู้การท่านธรรมจักรหยิบขึ้นดูนะ
ครับ
เนี่ยเขาเรียกน้ำแข็งนะ
เป็นเกล็ดคล้ายน้ำแข็งนะเกล็ด
อันนี้ 12.1 กรัมนะครับ ลักษณะ ที่เขาเรียกไอซ์เพราะมันคล้ายๆน้ำแข็งไง นะฮะ นี่ถ้า ไปอยู่ใน อีกสังคมหนึ่งถือว่ามีราคาดีนะ นี่ถ้า ไปอยู่ใน อีกสังคมหนึ่งถือว่ามีราคาดีนะ นะ คนที่เสพไอ้นี่กับไอ้นี่คนละกลุ่มกัน ภาพข้างล่างเป็นภาพของ ผู้ต้องหานะซึ่งตอนนี้อยู่ในความควบคุมของพนักงานสอบสวนนะขั้นตอนการดำเนินการต่างๆนะ การขยายผลนะและการดำเนินการตอนนี้ในส่วนของ ทางสืบสวนภูธรจังหวัด อุบลราชธานีกำลังขยายผลอยู่ครับนะซึ่งคาดว่าในเร็วๆนี้อาจจะมีข่าวเพื่อที่จะเรียนให้ทุกท่านทราบต่อไปครับจอไว้สนอมือดีผมเข้าไปเข้ามาไม่ไปเจอโทรศัพท์อยู่ข้างหลัง ก็ดูบางจุดเดี๋ยวค่อยดูก็ได้พี่ เดี๋ยวค่อยดู ใช่ครับ รักษาระยะนะครับ กบกินกบกิน
โอ้